นะคะก็ได้ไปเฝ้ารากมะม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ส่งไปเฝ้ารากมะม่วง นะ สอยดิ สอย ใช่ใช่ทุกคนเห็นข่าวอยู่เห็นข่าวอยู่ นะ ประชาชนผู้บริสุทธิ์ จะพูดยังไงดีอ่ะยุทโธปกรณ์มันนะมันแบบมันล้าหลังมากนะคะแม่ มันไอ้นี่พิกัดไม่ได้ มันไม่เหมือนของเรามันไม่แม่นยำ มันก็จะเปะสปะ เวลามันยิงออกมา ไม่ใช่ ของมันนะมันยิงมั่ว มันยิงมั่วค่ะ อยากกินเตี๋ยว เห็นยายอุ้มหลานแล้วเจ็บใจมากก็นั่นแหละก็เพราะว่า อะไรอ่ะ ก็เพราะว่ามันทำแบบนี้แหละ ของเราก็เลยก็จำเป็นต้องตอบโต้อย่างหนัก นะคะก็สะสมแล้ว และแม่แพรรี่โทรคุยกับแม่สามีเลยอ๋อฟอร์ดเขาคุยกับครอบครัวเขาแล้วยังปลอดภัยดีแต่ว่าที่ประโคนชัยบางพื้นที่ก็มี ที่ประโคนชัยบางพื้นที่ก็มีอพยพเหมือนกันนะคะ อพยพเหมือนกัน มีบางพื้นที่ที่เป็นเขตพื้นที่เสี่ยง ก็มีการอพยพ ไปรวมตัวกันที่โรงเรียน นะคะแล้วก็ที่สนามช้าง ก็ ลุงเนวินเขาก็ประกาศ ก็ประชาชนที่ไม่มีที่หลบภัยก็ให้ไปรวมตัวที่สนามช้างได้ ใช่ค่ะไปอยู่สนามช้างก็อยู่ที่พื้นใครที่อยู่ที่พื้นที่เสี่ยงควรจะไปอยู่ในพื้นที่ที่ทางการเขาจัดให้นะคะ โควิดหลุมหลบภัยอะไรต่างๆ เราก็ติดตามแล้วเราก็ภาวนาอย่างเดียวเลย ภาวนาอย่างเดียวว่าให้มันจบเร็วที่สุด ให้มันจบเร็วที่สุดให้การปะทะการใช้กำลังมันจบเร็วที่สุดแล้วก็ให้เขมรเนี่ยแบบ ยอมอย่างราบคาบ นะคะ ยอมอย่างราบคาบ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเจรจากัน นะคะนั่นแหละเนี่ยเห็นเนี่ยมาอยู่ที่ศูนย์หลบภัยเนี่ยเยอะเลยเนี่ยอันนี้น่าจะคนชาวศรีสะเกษก็ต้องมานอนรวมกันก่อนอะไรก่อน นะคะ สงสารประชาชนใช่ค่ะ คืนนี้ยังมีอีกนะคะคืนนี้ยังมีอีก ไม่ได้หยุดแค่นี้ยังมีปฏิบัติการนะคะยังมีปฏิบัติการ ตอนกลางคืน ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทางฝ่ายเราจะโต้ตอบอะไรยังไง มันไม่หยุดไงมันไม่หยุดไง มันไม่หยุด มันไม่ยอมหยุด มันไม่ยอมหยุดมันไม่ยอมหยุด ไป แม่เราไปเป็นทหารช่วยโอ้ยอย่าไปเลยเป็นภาระ เป็นภาระ เราอย่าไปเป็นเลย อย่าเป็นภาระ เราช่วยกัน ทางโซเชียลได้นะมันไม่ใช่ช่วยได้นะครับเวลาที่เขา กระเทยนิว <laughs> ติดตามสถานการณ์ได้ดีมาก เราช่วยกันส่งข่าว ที่เวลาเขมรมันสร้าง fake news สร้างอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องช่วยกัน ไปเพจข่าวที่มันเป็นข่าวต่างประเทศข่าวอะไรอ่ะเวลาเขมรมัน ไปคอมเมนต์ fake news นะ กับนานาชาติอ่ะเราต้องตอบโต้ เราต้องทันมันเราต้องตอบโต้ เขาเรียกสงครามอะไรนะสงคราม โซเชียล สงครามไฟเบอร์ นะ นั่นแหละ ใช่มันมี AI มันมี AI สงคราม AI มันสร้างแต่ fake news ทั้งนั้นเลย มันสร้างแต่ fake news ค่ะเขมรเนี่ยตั้งแต่ตอนกลางวันแล้ว ตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วที่เราเอา F16 ไปจัดการมันนะมันก็บอกว่ามันยิง F16 เราตกไปลำหนึ่งแล้วมันก็ไปเอาคลิปที่เป็นของ ทหารอินเดียที่ รบกับปากีสถานน่ะ มันก็เอามาอ้างว่าเป็นของเรา หลอกพวกประชาชนในประเทศมัน หลอกพวกประชาชนในประเทศมัน โฆษกกลาโหมก็บอกว่ามันยึดตามเมืองทมได้มันยึดที่มั่นตามเมืองทมได้ <laughs> เหมือนอยู่คนละเซิร์ฟเหมือนอยู่คนละเซิร์ฟกันเลยมึงกับกูเนี่ย นะ ก็ต้องสั่งสอนนั่นแหละก็นึกถึงภาพทุกคนก็นึกถึงภาพก่อนหน้านี้ นะก่อนหน้านี้ที่มีเหตุการณ์มาเนี่ย 2-3 อาทิตย์น่าจะได้ที่เริ่มมีการยั่วยุเริ่มมีการชี้นิ้วชี้หน้าผลักอกด่าทอทหารเราก็อดทนอดกลั้นอย่างเต็มที่ทหารผู้น้อยอะถ้าไม่มีคำสั่งเขาทำอะไรไม่ได้นะ ถ้าทำเกินคำสั่งไม่ได้มันผิดวินัยทหารนะเขาก็ยอม ให้อีป้าเขมรนั่นน่ะอีเสื้อม่วงอีเสื้อส้มนั่นน่ะ นะมายืนด่ายืนอะไรก็อดทน อดกลั้นเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นเอาพวก เด็กกะโหลกกะลาน่ะไอ้ทรงผมแบบหมาปัดเป๋อะทรงผมหมาปัดข้างอะ เอาทรงผม หมาปัดเป๋ข้างนึงอะ เริ่มมาแสดงกิริยากุ้ย นะท้าทายไง ยืนมองหน้าบ้างอะไรบ้างสูบบุหรี่บ้างอะไรบ้างก็เราก็อดทนอดกลั้น จนถึงที่สุด <laughs> อดทนอดกลั้นจนถึงที่สุดนั่นแหละจนมันมีเหตุการณ์ที่มันวางทุ่นวางอะไรก็อันนั้นน่ะคือจุดแตกหักแหละ ตรงนั้นน่ะคือจุดแตกหักแล้วว่า ไม่ได้ละ ไม่ได้ละเราอดทนอดกลั้นมากพอแล้วถอยมากพอแล้ว ไม่ได้แล้วก็ต้องตอบโต้ นะคะ ก็เขาก็รวดเร็วนะอันนี้ต้องชื่นชมนะเราก็ต้องชื่นชมกองทัพเราที่เขา ปฏิบัติหน้าที่อย่างสมศักดิ์ศรีรวดเร็วฉับไวแล้วก็ เก่งกล้า ก็ต้องชื่นชมประสิทธิภาพของกองทัพไทยเลยว่าเราทั้งยุทโธปกรณ์ทั้ง ยุทธวิธีทั้งยุทธวิธีทั้งยุทโธปกรณ์ของเราคือ ล้ำสมัย ทันท่วงที กับการเอาคืนแก้วกล้าอาถรรพ์ นะเรามีซ้อมรบซ้อมอะไรอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละ จริงๆถ้าไม่ติดว่ามันผิดอะไรนะมันจริงมันผิดกฎอยู่ ไม่งั้นก็ไปลงบ้านมันได้จบๆไปแล้ว นึกว่านอนกันหมดแล้วมีเพื่อนไม่ค่ะติดตามข่าวสารทุกคนกดติดตามช่องนี้ก่อนยังไม่นอนค่ะติดตามข่าวสารดิฉันนี่อัปเดตแบบ real time เลยนะ วันนี้ดิฉันอัปเดตแบบ real time เลยใน1วันวันนี้ดิฉันโพสต์ไปประมาณ50โพสต์ นะ วันนี้ก็50โพสต์ นะ ติดตาม <laughs> นะ ต้องให้ทันมันต้องให้ทันมัน เราต้องให้ทันมัน นะ real time กระเทยนิวค่ะ กระเทยนิวนะคะสำนักข่าวกระเทยนิวรายงานข่าวโดยแพรรี่ไพรวัลย์นะคะติดตามได้ นะหน้าบ้านฟ้าไทยดังได้อีกทักทายจากเยอรมันอ่ะออกไปอีกแล้วค่ะค่ำคืนนี้ก็ออกไปอีกแล้ว ก็นั่นแหละ แต่ดีนะว่า รบกับเราอ่ะ เรายังมีมนุษยธรรม เรายังมีมนุษยธรรม เรา เขาเรียกอะไรอะ เราล็อกเป้า นะ โจมตีเฉพาะ ที่มันเป็น กองกำลัง ทหาร พื้นที่ ทหาร แต่ของมันนี่โอ้โห ไม่อยากจะพูดสุดคำบรรยาย ขอจอเข้าใจด้วยค่ะ ใช่เราใช้วิธีการตอบโต้ตามหลักสากล แล้วเราก็มีความชอบธรรมในการที่จะโต้ตอบ เพราะว่ามันโจมตีพลเมืองของเรา มันโจมตีโรงพยาบาลโจมตีปั๊มน้ำมัน คือมันสเปะสปะไปเรื่อยอะ แล้วมันไปเอาอีเครื่องยิงอันนั้นของมันอะ นึกว่าบั้งไฟนึกว่าบุญบั้งไฟ นึกว่าบั้งไฟพญานาค ดิฉันนึกว่าบุญบั้งไฟ ไปจอดอยู่ริมถนนแล้วมันก็ปล่อยให้ คนในประเทศมันอะยืนดูถ่ายคลิปฉ่ำ มันติดคอนเทนต์กันหมดเลยมันคิดว่าเป็นเรื่องตลกหรือไง มันคิดว่าเป็นเรื่องตลกเหรอมันไม่เคยรบเหรอ ไม่เคยรบเหรองงมาก นึกว่าบั้งไฟพญาแถน <laughs> ยี่ห่ามึงไม่เคยรบเหรอทหารมันอะอยู่ในป้อมในอะไรอะ อยู่ในป้อมอยู่ในอะไรมันยังไลฟ์สดมันยังอะไรมึงบ้าหรือเปล่า มึงบ้าหรือเปล่ามึงไม่รักชีวิตมึงเลยเหรอมึงคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกเหรอมึงคิดว่ากระสุนเป็นกระสุนยางเหรอ มึงคิดว่าเป็นกระสุนยางเหรอกระสุนปลอมเหรอ บ้าไปแล้ว100โพสต์ค่ะวันนี้100โพสต์ค่ะมันเป็นการทำหน้าที่ค่ะมันไม่มีทางเลือกอื่น การฆ่ามนุษย์ยังไงมันก็บาปอยู่แล้วแต่มันไม่มีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านี้ ก็ต้องยอมบาปอ่ะมันก็มีให้เลือก มันก็มีให้เลือกถ้าไม่บาปก็เป็นแบบเจ้าสักยะไงตอนที่โดนฆ่าล้าง ญาติพระพุทธเจ้าโดนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หมดเลยนะ ชาวสักยะอ่ะ